สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ หลังจากที่เราได้ผสมเกสรไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า อินทผลัมที่ผสมเกสรไปแล้วเนี่ยนะครับ จะผสมเกสรติดไหมนะครับ ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เช็คดูที่ต้นนี้แหละครับผสมเกสรไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับเป็นต้น เนื้อเยื่อนะครับบาฮีเหลือง ออกสองจันนะครับชุดแรก ปีนี้การออกจันเนี่ย จะกระปิดกระปอยมากออก ทีละน้อยนะครับ ชุดแรกเนี่ยออกแค่สองจันเอง จะเห็นชุดสองก็เริ่มออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการผสมเกสรจะเป็นยังไง ต้องใช้ บันไดครับ เพราะต้นอายุหลายปีแล้วนะครับ ต้องปีน ไปกันเลยครับ จันชุดสองเริ่ม ออกมาให้เห็นแล้วครับ นี่ครับจันชุดสอง เริ่มออกมาให้เห็นแล้ว ด้านนี้ก็มีอีกหนึ่งจัน นี่ก็เป็นจันหนึ่งนะครับที่เพิ่งออก มาดูจันนี้ที่ผสมเกสรไป เดี๋ยว ใกล้ๆจะเป็นยังไง ดูจัน ที่ผสมเกสรไปได้ ยี่สิบวันนะครับ แต่ละสายก็ ติดดีนะครับดูสังเกต ผลที่ผสมเกสรแล้วเนี่ยนะครับ ลักษณะผล ก็ผสมติดดีนะครับ ลูกที่ผสมไม่ติดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ จะเป็นแฉก ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ครับ เล็กๆเลยเป็นแฉกอยู่นะครับ ถ้าแบบเนี้ยนะครับจะผสมไม่ติด อย่างสายนี้นี่อันนี้อย่างนี้ครับ จะเป็นเฉกแบบนี้ ผสมไม่ติด นี่คือ ทั้งสายก็จะมีอยู่ แค่สองลูกนะครับ ระยะห่างของลูกที่เห็นเนี่ยนะครับต้องได้เด็ดทิ้งเยอะนะครับ ติดเยอะ ติด เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกสรที่ใช้สำหรับ ผสมเกสรของสวนเกษตรสั่งได้เนี่ย ก็จะเป็น เกสรที่ได้จากต้นตัวผู้ ที่ได้จากการเพาะเมล็ดนะครับโดยใช้เมล็ดของบาฮีนะครับ แบบ เพาะเมล็ดแล้วก็เป็นตัวผู้ แล้วก็เอาเกสรผสม ก็ติดดีเหมือนกันผมก็ใช้อย่างนี้มาทุกปีนะครับ นี่ครับลักษณะ ผสมอันนี้ถ้าแบบนี้ไม่ติด นะครับ พัฒนาการของผลที่ผสมไม่ติดเนี่ย บางลูกก็จะร่วงนะครับ แต่ลูกที่ไม่ร่วงก็จะไม่โตนะครับไม่โต เป็นแฉกนะครับโตขึ้นก็จะเป็นแฉก ร่วงในภายหลัง เพราะฉะนั้น ผสมผลลูกที่ผสมไม่ติดเนี่ยต้องเด็ดทิ้งนะครับ ก็ติด แทบทุกสายที่ ดูก็คือ ติดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เกสรที่ผสมก็ติดดีแล้วก็ เกสรที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นเกสร ของปีที่แล้วนะครับที่เก็บเอาไว้ เกสร จากปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเก็บเอาไว้ดีก็ผสมได้นะครับก็ใช้ได้ ถ้าไม่ขึ้นลานะครับถ้าขึ้นลาอย่าเอามาผสมนะครับไม่ติดผมลองละ ขึ้นลาแล้วเรามา อ่าเรามาเอาไอ้ที่ขึ้นลาออก ถ้าอยู่ในซองเดียวกันต้องทิ้งทั้งซองเลยนะครับเพราะว่าการเก็บเกสรของทางสวนเนี่ยก็จะเก็บไว้เป็น เป็นซองเป็นทีละชุดนะครับชุดใครชุดมัน แต่ละรอบจะไม่เอาปนกันเผื่อว่า มีข้อผิดพลาดเรื่องของความชื้นซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ อาจจะมีความชื้น ตรงนั้นเราก็ไม่รู้แต่พอเราเก็บไปนานๆเนี่ยจะขึ้นลาดำนะครับ ก็ต้องเอาทิ้งทั้งหมดเลยทั้งซองที่เราเก็บเอาไว้เลยเพราะนั้น การเก็บ อ่าละอองเกสรเนี่ย ควรจะแยกเก็บเป็นชุดเป็นชุดนะครับ จะได้ไม่ทำให้ตัวอื่นเสียด้วยนะครับ บางสวนก็อาจจะพะวงเรื่องเกสรที่เก็บเอาไว้เป็นปีเนี่ยจะผสมติดหรือเปล่านะครับ จากที่ทางสวนได้ทดลองดูนะครับคือผสมติดนะครับเราก็ใช้วิธีนี้มาตลอดเพราะว่าเกสรในแต่ละปีของเราก็จะใช้ไม่หมด เราก็เก็บเอาไว้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ไม่ติด ที่ก็สองแฉกแบบนี้ครับ จะไม่ติดถ้าแบบนี้ เนี่ยติดแต่ว่า เราก็เด็ดทิ้งเยอะอยู่ดีแล้วครับที่ไม่ติดนี่ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับอย่างสายนี่มีอยู่สี่ห้าลูก ถ้าเนี้ยติดนะครับ แบบนี้ติด แบบนี้ติดถ้าแบบนี้ไม่ติด ก็ถือว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็ดทิ้งเยอะครับงานเหนื่อยก็คือต้องเด็ดลูกทิ้ง ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นความแตกต่าง ให้ลูกโตกว่านี้สักหน่อยนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่าลูกจะถี่มากเลยนะครับสำหรับอินทผลัม อันนี้ได้ยี่สิบวัน ก็ประมาณ เดือนนึงเราจะมาเด็ดลูกนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันเป็นยังไง นี่ดอกชุดแรกครับมีแค่สองจัน ทีนี้การออกดอกของ ออกจันของอินทผลัมเนี่ยช้านะครับแล้วก็ออกน้อยนะครับ นี่ชุดสองเริ่มออกแล้วนะครับเห็นแล้วสามจันได้เพิ่งแทงขึ้นมา ดูลักษณะของ อินทผลัมที่ผสมติด แล้วก็ไม่ติดนะครับลักษณะเป็นยังไง อยู่บนต้นอาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับ นี่คือผลที่ ผสมไม่ติดนะครับจะเป็นแฉกแบบนี้นะครับ เป็นแฉกแบบนี้ หรือว่าจะเป็น สองแฉกก็มีนะครับแบบนี้ ถ้าเป็นแฉกๆก็คือผสมไม่ติดนะ เป็นลักษณะนี้ ถ้าลูกที่ผสมติด จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีแฉก จะเป็นลักษณะนี้นะครับ กลมๆเลยคือผลที่ ผสมติดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ประเมินได้เลยว่าละอองเกสรที่เราผสมเนี่ย มีคุณภาพ ขนาดไหนนะครับ คืออย่างสวนของเราเนี่ยเก็บเกสรเองนะครับ การผสมแป้งกับละอองเกสรเราก็ ผสมในอัตราที่ ผสมแป้งน้อยนะครับก็คือหนึ่งต่อสาม เกสรหนึ่งช้อน หนึ่งส่วนนะครับแล้วก็แป้งสามส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นเกสรที่เราเก็บข้ามปีนะครับที่ผสมเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าติดดีนะครับ เพราะว่าเกสรของเรามันใช้ไม่หมดเยอะนะครับ ในสวนต้นตัวผู้เยอะแล้วก็ ปีนี้ก็ตัดทิ้งเยอะนะครับเพื่อที่จะลง ต้นพันธุ์ใหม่นะครับ นี่ก็ให้เห็นว่า เกสรจากต้นตัวผู้ที่ได้จากการเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับก็มีประสิทธิภาพผสมติดเหมือนกันนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ สองเม็ดที่อยู่ข้างๆกันนี่คือไม่ติดนะครับ ทางด้านนี้ก็คือติดนะครับ เม็ดเดียวนี้คือติด
ปัจจัยที่ มีผลทำให้การผสมเกสรอินทผลัม จะผสมติดหรือไม่ติดเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับ หลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับอันดับแรกๆเลยก็คือ การผสมแป้ง อัตราส่วนการผสมแป้งกับ ละอองเกสรอินทผลัม อย่างของเราเนี่ยนะครับเป็นเกสรที่เราเก็บเองนะครับเราปลูกแล้วเราเก็บเอง แล้วก็ ตัวผู้เนี่ยเราได้จากการเพาะเมล็ด นะครับเราเก็บเองการผสมแป้งกับ ละอองเกสรเนี่ยเราผสมแค่อัตรา หนึ่งต่อสามก็คือละอองเกสรหนึ่งส่วนแล้วก็แป้งสามส่วน นะครับ แล้วก็ผสมค่อนข้างที่จะ ให้มั่นใจว่าผสมติดแน่นอนนะครับ นั้นเรามั่นใจเกสรของเราเองนะครับในบางส่วนก็อาจจะซื้อมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า สัดส่วนในการผสมเกสรระหว่างแป้งกับ ละอองเกสรเนี่ยเขาผสมมามากน้อย แค่ไหนเราก็ไม่รู้นะครับอันนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างเราต้องหาแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ สองก็คือ เกสรที่เรา เก็บเอาไว้ข้ามปีนะครับ กรณีที่เกสรที่เราเก็บเอาไว้ดีแล้วเนี่ยนะครับไม่ขึ้นราเนี่ย ผสมติดแน่นอน แต่ถ้าขึ้นรา เราอย่ามาผสมนะครับไม่ติด ให้ทิ้งไปเลยถ้าขึ้นราสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บรองเกสรเนี่ยคนแยกเป็นเป็นถุง ถุงที่ขนาดพอดีสำหรับผสมหนึ่งครั้งนะครับหรือว่า ประมาณสักสองร้อยหรือสามร้อยกรัมนะครับในหนึ่งถุงเพราะว่าถ้าหากว่ามีการเสีย นะครับหรือว่าขึ้นราเราก็สามารถที่จะทิ้งยกถุงไปเลยเราไม่ต้องเอาผสมกันถ้าผสมแล้วมันจะทำให้ เกสรที่ดีเนี่ยเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นเราควรที่จะแยกเป็นถุงนะครับเป็นถุงๆเอาไว้แยกเอาไว้เป็น ถุงใครถุงมันนะครับ เป็นสัดส่วนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การพ่นผสม จั่นนะครับตอนเราพ่นละอองเกสรผสมกับจั่นตัวเมียเนี่ยนั่นก็ขึ้นอยู่ที่เราแหละครับว่าจะผสม ขนาดไหนให้มั่นใจว่าติดแน่นอนแต่จริงๆแล้วการผสมเกสรการพ่นละอองเข้าไปในในจั่นตัวเมียเนี่ยนะครับไม่ต้องพ่นเยอะแต่บางสวนมีละอองเกสรเยอะก็ผสมเยอะได้เหมือนอย่างสวนของผมเนี่ยนะครับละอองเกสรของเรามีเยอะแล้วก็ใช้เยอะครั้งเดียวไม่ต้องผสมสองสามครั้งครั้งเดียวพอนะครับการผสมเกสรเราจะผสม เช้ากลางวันเย็นก็ได้ แต่ ที่ดีก็คือในช่วงที่ไม่มีลมนะครับ กันละอองเกสรมันฟุ้งนะครับ ก็คือ ส่วนมากก็ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นจะไม่ค่อยมีลม แล้วก็ผสมเกสรได้เลยนะครับ ถ้าสวนใหญ่เนี่ยก็คงจะผสมทั้งวันนะครับ เพราะว่าการแทงจั่นหรือออกจั่นของอินทผลัมเนี่ยก็จะออกเยอะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าจะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ